Nowhere เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมีอา เป็นหญิงตั้งครรภ์ที่ร่วมกับสามีของเธอหนีออกจากประเทศเผด็จการที่ซ่อนตัวอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ ทางทะเล หลังจากถูกบังคับให้แยกจากกัน เธอต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด เมื่อพายุรุนแรงพัดเธอลงทะเล มีอาผู้โดดเดี่ยวและล่องลอยอยู่กลางมหาสมุทรจะต้องเผชิญทุกปัญหาเพื่อช่วยชีวิตลูกสาวของเธอ และกลับมารวมตัวกับคู่ของเธออีกครั้ง เรื่องราวจะเป็นยังไงก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องของเราด้วยนะคะ เปิดเรื่องมาเจอกับกลุ่มคนมากมายที่พากันวิ่งหลบอะไรบางอย่าง พวกเขาพากันวิ่งหลบแสงจากเฮลิคอปเตอร์ที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ข้างบน คู่รักคู่หนึ่งพยายามที่จะหลบหนี ชายหนุ่มที่ชื่อว่านิโคจ่ายเงินให้กับลุงคนหนึ่ง แต่ลุงเรียกเก็บเงินเพิ่ม เขาที่ไม่มีเงินติดตัวแล้วเรียกขอแหวนจากแฟนสาวเพื่อเอาเงินไปแลกกับความปลอดภัย ทั้งคู่พากันมาซ่อนอยู่บนตู้สินค้า รวมกับผู้คนที่หนีเข้ามาได้ มีหญิงสาวคนหนึ่งเปิดข่าวที่เกิดสงครามประชากรล้นเมือง ถูกลัดตามไล่ล่าเด็กและหญิงสาวที่ตั้งครรภ์มีลูก นิโคที่เห็นก็ไม่สบายใจ เพราะเมียของเขากำลังตั้งท้องอยู่ มีหญิงสาวตั้งครรภ์มากมายที่มาหลบอยู่ที่นี่ ในตอนที่กำลังออกเดินทาง ทั้งคู่ได้คุยกันถึงเรื่องลูกที่อยู่ในท้อง มีอาบอกว่าเธอไม่รู้สึกว่าลูกดิ้นมา2 วันแล้ว นิโคเลยแอบตกใจและคิดว่าลูกของเขาตุยไปแล้ว ในระหว่างที่คุยกัน มีเสียงคนมาเคาะประตู ทุกคนที่อยู่ข้างในพากันลุกขึ้นดู นิโคเลยค่อยๆเดินเข้าไปที่หน้าประตู จู่ๆประตูก็เปิดออก และผู้คนมากมายก็พากันวิ่งโถมเข้ามาข้างใน แถมยังชนเข้ากับมีอาล้มลงไปอีก มีรถบรรทุกตู้มาอีกคัน ผู้คุมเลยแบ่งแยกให้บางคนมาอยู่อีกตู้ นิโคที่โดนสั่งให้ย้ายออกไปทำให้เขาและมีอาแฟนสาวต้องแยกจากกัน มีอาพยายามโทรหาแฟนหนุ่ม เขาบอกเธอว่าห้ามไว้ใจใคร และเก็บสิ่งของไว้ให้ดีๆ หลังจากที่วางสายก็ได้ออกเดินทางอีกครั้ง ระหว่างทางมีอามองเห็นกลุ่มหญิงสาวและเด็กเป็นจำนวนมากที่พากันร้องขอความช่วยเหลือ และโดนทำร้ายร่างกาย จู่ๆรถบรรทุกก็ขับมาหยุดตรงด่านที่มีคนยืนคุมอยู่ คนขับได้ลงไปคุยกับผู้คุม แต่ก็ไม่ได้ผล ผู้คนที่ติดอยู่ข้างในเลยพากันเข้าไปซ่อนด้านหลัง ก่อนที่ผู้คุมจะเปิดประตูเข้าไปตรวจสอบดูข้างใน ผู้คุมให้ลูกน้องยิงปืนขู่ทำให้ทุกคนที่ซ่อนตัวอยู่ตกใจ ชายหนุ่มเลยกล่อมให้คนข้างในยอมเปิดประตูออกมา แต่ก็ไม่มีใครกล้าเปิด นาทีอันตราย มีอาเลยตัดสินใจปีนขึ้นไปหลบอยู่ข้างบนกล่อง ก่อนที่หญิงสาวคนหนึ่งจะเปิดประตู หลังจากนั้นก็มีเสียงปืนลั่นรัวๆหลายนัดทำให้ทุกคนไม่มีใครรอด แม้แต่เด็กก็ยังไม่เว้น มีเพียงแค่มีอาที่รอดตายอยู่ข้างบนคนเดียว เมื่อทุกอย่างเงียบสงบ มีอาได้ส่งข้อความเสียงไปบอกแฟนหนุ่มว่าให้รีบหาที่ซ่อนตัว เพราะไม่มีทางรอดอยู่แล้ว รถบรรทุกออกเดินทางอีกครั้งจนมาถึงท่าเรือมีอาเลยรีบโทรหาแฟนของเธอ แต่ก็โทรไม่ติดและไม่มีการตอบรับใดๆจากแฟนเลย มีอามองไปเห็นเสบียงของคนที่วางเอาไว้ เธอเลยหยิบทุกอย่างออกมาดูก่อนที่จะนอนหลับไป มีอาตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ มีเสียงดังมาจากข้างนอก แถมตู้ก็สั่นสะท้อนไปมา เธออยู่บนเรือลำใหญ่ที่กำลังถูกคลื่นน้ำโจมตีอย่างรุนแรง มีอาพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครได้ยินเธอเลย เรือลำใหญ่ที่กำลังจะจมลงไปทำให้มีอาสู้ไม่ไหว หมดสติอยู่ข้างใน เธอฟื้นขึ้นมาโดยมีน้ำท่วมเข้ามาข้างใน พอตั้งสติได้ ก็พบว่าตัวเองลอยอยู่กลางทะเลแล้ว มีอาพยายามเก็บของที่ยังใช้ได้ใส่กระเป๋า และเปิดกล่องดูทุกกล่องว่ามีของอะไรที่พอใช้ได้บ้าง เธอเอาเทปกาวปิดรูไว้เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้ามา มีอาเดินมาเปิดไดอารี่ครอบครัวของเธอทำให้เธออดคิดถึงไม่ได้ จู่ๆก็มีเสียงร้องโวยวายออกมาจากข้างนอก เธอรีบส่องรูดูและพบว่าตู้หมายเลข 107กำลังจะจมน้ำลงไป ซึ่งภายในตู้มีแฟนหนุ่มของเธออยู่ในนั้นด้วย มีอาไม่รอช้า รีบเปลี่ยนโทรศัพท์เพื่อโทรไปหานิโค แต่นิโคก็ไม่ยอมรับสายจนตู้น้ำจมลงไปซะแล้ว เธอเสียใจและทำอะไรไม่ถูก ทั้งลูกในท้องของเธอที่กำลังจะคลอด และแฟนหนุ่มที่จากไปแบบไม่ลา ตกดึกมีอารู้สึกว่าลูกในท้องของเธอดิ้น มันเลยทำให้เธอรู้ว่าลูกของเธอยังปลอดภัยดี มีเสียงแปลกประหลาดดังก้องเข้ามาข้างใน มีอาส่องไฟฉายเพื่อดูว่าเสียงอะไร แต่พอไม่มีอะไร เธอเลยเผลอหลับไปแบบไม่รู้ตัว ตัวเธอค่อยๆไหลมาเรื่อยๆ จู่ๆ กล่องใบใหญ่ที่อยู่ข้างบนก็ตกลงมา ภายในกล่องเต็มไปด้วยเจ้าเป็ดของเล่น ไม่ทันไร น้ำก็ท่วมขึ้นมาเรื่อยๆ จนเธอจมลงไป แต่นั่นเป็นเพียงแค่ฝัน มีอาตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เธอรีบหาทางทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้น้ำมันรั่วเข้ามา เธอใช้มีดเล็กงัดกล่องที่อยู่ข้างบนลงมาภายในกล่องมีกล่องอยู่ข้างในเต็มไปหมด แต่มีอาฉลาดและแกะยางจากฝากล่องมาอุดรูเอาไว้ เธอหาวิธีเทน้ำออกเพื่อไม่ให้น้ำมันท่วมจนเกินไป คุณแม่ท้องแก่ต่างสู้ชีวิตอย่างหนักหน่วงเพื่อเอาตัวรอด ทั้งเตรียมรับมือกับระดับความสูงของน้ำ และพยายามติดต่อสื่อสารให้คนมาช่วย แต่ก็ไม่มีสัญญาณ ในระหว่างที่เธอกำลังเตรียมของ จู่ๆแฟนหนุ่มก็โทรเข้ามา เธอดีใจมากๆที่แฟนหนุ่มของเธอยังไม่เป็นอะไร นิโคยังปลอดภัยแต่โดนทิ้งไว้อยู่นอกเมือง ทำให้ตามมีอาเข้ามาไม่ทัน มีอาเลยบอกไปว่า เธอติดอยู่กลางทะเลไม่มีแม้แต่ทางออก และไม่รู้ว่าตัวเองจะอยู่รอดถึงไหน ทั้งคู่ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากให้กำลังใจกันและกันหลังจากวางสาย มีอาก็เริ่มปวดท้อง เธอยังคลอดตอนนี้ไม่ได้ ฟ้าฝนพายุก็เริ่มเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เธออดทนตัวเองเพื่อไม่ให้คลอดลูกออกมา พอพายุเข้ารุนแรง มีอาก็ทำอะไรไม่ได้ เธอตะเกียกตะกายหาทางคลอดลูกด้วยตัวเอง จนในที่สุด เธอก็คลอดลูกออกมาได้ท่ามกลางพายุ ลูกของมีอารอดตายแบบเฉียดฉิว เธอพยายามประคับประคองลูกของเธอเอาไว้ให้อยู่ในอ้อมกอดที่ปลอดภัยเมื่อพายุเริ่มซาลง ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม มีอาต้องเลี้ยงลูกให้อยู่รอดไปกับเธอ เธอพยายามป้อนนมลูก แต่ลูกก็ไม่ยอมกิน เธอเลยคิดที่จะหาทางหนีออกไปข้างนอกให้ได้ โดยการใช้สว่านที่เธอเก็บเอาไว้ค่อยๆเจาะรูข้างบน ลูกของเธอยังคงร้องงอแงต่อเนื่องเรื่อยๆ จนเธอเริ่มโมโหใส่ลูกของเธอ วันต่อมามีอาได้ป้อนนมให้กับลูกตัวเอง พอลูกตัวเองกินนมได้ เธอก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมา ด้วยความหิวโหยของมีอาเสบียงอาหารที่เหลืออยู่ เธอตัดสินใจกินมันจนหมดเกลี้ยง เธอยังคงเจาะรูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนสว่านพังเปิดไม่ติด เธอจึงพยายามที่จะใช้โทรศัพท์ แต่โทรศัพท์ก็พังทุกเครื่อง ความซวยเกิดขึ้นมากมาย จนมีอาเผลอหลุดสติ โวยวายปัดข้าวของทิ้ง มีอาเห็นมีดเล่มเล็กของชิ้นสุดท้ายที่จะสามารถช่วยเธอได้ เธอเลยหยิบมันมาปาดรอยเจาะรูให้มันออก มีอาทำอยู่อย่างนั้นจนรู้สึกไม่ไหว เธอเลยกลับมาดูแลลูกกลางดึกคืนหนึ่ง มีอารู้สึกหิวมากๆ แต่อาหารไม่เหลือแล้ว เธอเลยเดินไปหยิบสายสะดือเพื่อมากินประทังชีวิตไปก่อน ระหว่างนั้นก็มีเสียงแปลกประหลาดดังขึ้นอีกรอบ มีอาเลยเข้าไปส่องที่รูและพบว่ามีสัตว์ประหลาดบางตัวพุ่งเข้ามาที่เธอ มีอาตกใจเลยรีบวิ่งเข้าไปอุ้มลูกเอาไว้ และพยายามไล่สัตว์ประหลาดออกไป เข้าสู่วันที่ 6 มีอายังคงใช้ชีวิตอยู่กับความทรมาน เธอใช้มีดปาดตามรูจนมีดหัก มีอาทนไม่ไหว เธอเลยลงมาหาน้ำกิน แต่น้ำในขวดเธอกินหมดไปแล้ว มีอามีอาการขาดน้ำมากๆ เลยฝืนใจที่จะกินน้ำทะเล แต่เธอก็กินไม่ลงอยู่ดี คืนนี้เธอฝันถึงลูกสาวอูมาที่โดนจับตัวไป ในฝัน อูมาเข้ามาหาแม่และบอกว่าทำไมแม่ต้องให้พวกเขาจับตัวเธอไป มีอารู้สึกผิดกับลูกมากๆ แต่สุดท้ายเธอก็ยังเหลือนิโคที่คอยอยู่ข้างๆเธอเสมอมา มีอาตื่นขึ้นมาพร้อมกับโปรยฝน เธอไม่รอช้ารีบเอากล่องมาลองน้ำเอาไว้กิน ด้วยระดับน้ำที่สูงมากขึ้นเรื่อยๆ มีอาเลยตัดสินใจที่จะพาลูกของเธอออกไปข้างนอก เธอใช้เชือกผ้า ดึงรอยเหล็กข้างบนที่เธอเจาะรูเอาไว้จนเปิดออกได้ พอแสงสว่างส่องเข้ามา มีอาก็รู้สึกดีใจที่เธอสามารถทำเพื่อลูกได้สำเร็จ มีอาได้พาลูกออกมาสูดอากาศภายนอกที่มีเพียงแค่ทะเล พระอาทิตย์และท้องฟ้า วันต่อมามีอาเปลี่ยนผ้าซับในให้กับลูก เธอโยนผ้าที่เปื้อนอึลงไปในน้ำทำให้มีปลาเป็นฝูงลอยน้ำขึ้นมา มีอาคิดอะไรออก เธอสร้างเหล็กแหลมเพื่อแทงหาปลามากิน แต่ก็เป็นเรื่องยากที่ปลาจะติดขึ้นมา มีเครื่องบินบินผ่านมา มีอาไม่รอช้ารีบไปเอาเศษกระจกมาชูให้เครื่องบินเห็น ในขณะที่เธอกำลังปีนขึ้นมา เศษเหล็กก็ขูดเข้าไปที่ขาของเธอ จนได้แผลใหญ่ มีอาไม่ได้สนใจความเจ็บ เธอรีบเอากระจกยกขึ้น โชว์ให้คนข้างบนเห็น แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะเห็นเลยสักนิด มีอาทนความเจ็บไม่ไหว เธอลงมาทำแผลที่ขา เธอใช้แอลกอฮอล์จากเหล้าเทเข้าไปในแผล จากนั้นก็เอาลวดจากสายหูฟังมาเย็บแผลเอาไว้ ตกดึกมีอาใช้ยางจากสายหูฟังเพื่อมามัดรวมกันเป็นตาข่ายเพื่อใช้ตกปลา เธอใช้ผ้าเปื้อนอึโยนลงไปล่อให้ปลาติดกับดัก และอาหารที่ช่วยชีวิตเธอไว้ก็คือเจ้าปลานี่แหละ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ มีอยู่วันหนึ่ง เมียได้เล่าถึงครอบครัวของเธอให้ลูกน้อยฟัง เธอเล่าถึงอูมาลูกสาวคนโตที่เพิ่งโดนจับไป ทำให้เธอรู้สึกผิดมาตลอด คืนหนึ่งโนอาลูกของเธอมีอาการไม่สบาย เธอเลยจุดไฟและร้องเพลงกล่อมลูก มีอาเห็นว่าน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เธอเลยพาลูกออกมาดูข้างนอก ในขณะเดียวกัน นิโคก็ได้โทรเข้ามา ทั้งคู่ได้คุยกันอย่างสมใจอยาก นิโคเล่าว่า เขาจะมาตามหาเธอแต่กลับโดนยิงซะก่อน และได้รับบาดแผลเจ็บมากๆ ทำให้เขาช่วยอะไรมีอาไม่ได้ และขอให้มีอาหาทางออกด้วยตัวเอง นิโคดีใจที่ได้คุยกับโนอาลูกน้อย มีอาบอกรักนิโคเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนแบตโทรศัพท์จะดับลงไป และนั่นเป็นคืนสุดท้ายที่เธอได้คุยกับนิโค เวลาผ่านไปจนเข้าวันที่ 26ที่มีอาใช้ชีวิตอยู่กลางทะเล น้ำข้างในขึ้นสูงถึงขีดจำกัดที่เธอเขียนเอาไว้ เธอจึงต้องออกมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกบนตู้ มีนกนางนวลบินมาจิกกินเศษปลาที่วางอยู่ ทำให้มีอาตกใจและรู้สึกถึงความหวังที่กำลังเกิดขึ้น กลางดึก ตู้เกิดมีรูรั่วขึ้นมาทำให้น้ำไหลเข้ามาเยอะขึ้น มีอาตกใจเลยเข้ามาดู เธอเห็นรูปลูกสาวของเธอหล่นอยู่ เลยคิดที่จะลงไปเก็บ ในขณะที่เธอลงไป ลูกน้อยของเธอก็ไหลลงไปในน้ำ มีอาเห็นกล่องขนมลอยไป เธอเลยว่ายน้ำไปเก็บ น้ำก็เข้ามาข้างในเรื่อยๆ ส่วนตู้ก็เริ่มจมลง วินาทีนั้น มีอาพลาดไปเตะเชือกทำให้เชือกพันข้อขา เธอพยายามดำน้ำลงไปใช้มีดปาดเชือกให้หลุดจนตู้จมลงลึก พอมีอาปาดเชือกออก เธอจึงรีบว่ายน้ำขึ้นไปข้างบน เธอตะโกนเรียกหาลูกของเธอที่ลอยหายไป มีปลาวาฬตัวใหญ่ยักษ์ว่ายน้ำวนไปมารอบๆทำให้คลื่นน้ำไหลแรง มีอาตั้งสติฟังเสียงลูกของตัวเองจนเจอ เธอรีบว่ายน้ำเข้าไปช่วยลูก เธอทำทุกทางเพื่อไม่ให้ลูกของเธอเป็นอะไร มีอาเปิดฝากล่องเอาซากปลาดิบออกมา ทำให้ฝูงนกนางนวลบินว่อนเข้ามารุมอยู่ตรงนั้น มีครอบครัวพ่อแม่ลูกกำลังขับเรือเล่นกันอยู่ หญิงสาวคนหนึ่งได้มองเห็นอะไรบางอย่างลอยอยู่กลางทะเล พร้อมกับฝูงนกบินอยู่รอบๆ เธอเลยให้แฟนหนุ่มขับเรือไปดูใกล้ๆ หญิงสาวหยิบแพน้อยขึ้น และเจอเข้ากับเด็กที่นอนอยู่ใต้ผ้า หญิงสาวและแฟนหนุ่มยืนอึ้งกันอยู่สักพักก่อนจะสังเกตเห็นเชือก เธอเลยตัดสินใจดึงเชือก และมีอาก็ลอยขึ้นมาพร้อมกับเชือกที่เธอจับเอาไว้ มีอาจมน้ำหมดสติไป หญิงสาวที่เห็นว่ามีอามีลูก เธอจึงพยายามช่วยให้มีอาฟื้นขึ้นมา และในที่สุดทั้งสองแม่ลูกก็กลับสู่ความปลอดภัย ภาพยนตร์สุดลุ้นระทึกอย่าง Nowhere ก็ได้ตัดจบลงไป เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหนังเรื่อง Nowhere ต้องบอกได้เลยว่าลุ้นทุกฉากทุกตอน ถ้าให้ MVP เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นคุณแม่มีอา ที่เอาตัวรอดตั้งแต่ตั้งท้องจนคลอด คุณแม่คือหนังเหนียวสุดๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้านล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ